เออ
ผมจะยืนอยู่อย่างนี้
ทำไมหยิบมือขึ้นมา
ขอเปลี่ยนที่ค่ะ
โอ
ทำงานดี้เวอร์ เวอร์มากค่ะ
อ่ะ
มันดียังไงอะคะ
ที่ถือว่า
ถ้า ว่าอย่างนั้นได้เป็นอย่างนี้
15 วิอ่ะ 15 วิ present สินค้า
สินค้าก่อนยังไงคะ
วันนี้เรามาในฐานะ
ฐานะ
ฐานะ
มีฐานะครับผม ฐานะดี
ฐานะกำนัน
เดี๋ยว
มีฐานะเขาเรียกว่า
อมรินทร์สามารถฟ้องได้ครับ
ตัวแทนในการ present feature
อ่า
ของ Samsung Galaxy Z Fold ใหม่นะครับผมก็ของเตกับนิวเนี่ยจะได้present
อ่า
feature ที่มีชื่อว่า Sketch to Image นะครับผมมันเป็นการแบบเหมือน
อ่า
วาดรูปแบบง่ายๆ
feel ว่า เราเจอเอารูปอะไรก็ได้นะครับ เราวาดอะไรลงไปอ่ะแล้วเดี๋ยว AI มันจะ generate เราเองว่า
ใช
ส่มมุติแบบ
เออ
มันว้าวใช่ไหม
เออ
ถ้ามันว้าว
แล้วทำไมเล่าไม่จบค่ะให้เราเล่า
ไม่
ขนาด
สม
ให้เขาเล่าให้จบกันค่ะ
ถ้าใครดูเนี่ยขนาดเตวาดแบบอนุบาลอ่ะ
เออ
ยังได้รูปแบบจริงจังมาเลย
เออกำลังจะถามว่าโดยปกติ skill การวาดรูปเป็นไง
แต่โดย nature อะแข่งวาดรูปได้อันดับต้นๆอันนี้ตอนเรียนนะครับแข่งวาดรูปได้แต่ว่าบนเวทีอะเราต้องให้มันดู
อ่า
อันดับต้นๆของอะไร
วาดไม่เก่งอะของชั้นเรียน
อ่าแต่
ตอนไหนตอนอายุเท่าไหร่
ตอนประถมครับ
ตอน3 ขวบ
เออแต่ถ้าเกิดคุณวาดรูปไม่เก่งจริงๆวาดแบบว่า
ใช่
ย้ำจังเลยอะ
อนุบาลเลยมันจะ generate ได้อย่างนั้นจริงๆปะ
มันอย่างนั้นจริงๆก็อันนั้นคือทำจริงๆครับ แล้วเดี๋ยวจะมีเขาเรียกว่า
อ่า
ad เขาเรียกว่าเป็นวิดีโอสาธิตการใช้งานออกมาให้ดูว่าผมลองวาดแล้วผมไปแบบเจอแบบสิงโตเนี่ยเราวาดอะไรใส่เข้าไปแว่นตาเขาก็มีแบบเหมือนสร้าง
อ่า tutorial เติมให้ได้เลย
แสดงว่าการที่เราวาดรูปไม่เก่งซัมซุงเขาเลยเลือกเรามา
อ่า
หรือว่ายังไง
เพิ่งบอกว่าได้รางวัลได้ฟังมาครับ
อ่าตอน
ตอนไหนอนุบาล3
ไม่ตอนประถมอันนี้เรื่องจริง
อ่า
เดี๋ยวจะเอาถ้วยมาโชว์
อ่า
อ่า
คือวาดกระต่ายเป็น
เต่า แล้วคุณนิวเป็นยังไงบ้างคุณนิวเห็น
เนี่ย
skill
ครับ
การวาดภาพของเราหน่อยเขาได้รางวัลมาเรา
คือการ ได้รางวัลมาส่วนผมเนี่ยคือจบชั้นครูมา
อ่า
ใช่
คำนี้ไม่ได้
ครูไม่มีเหรอ
ชั้นครูคือข้างๆครู
เออหมายถึงว่าพูดไปเรื่อย
ไม่คือผมว่ามันแบบเขาเรียกเราจะโชว์ให้ดูว่าแม้เราจะวาดอะไรแบบคือพอ
คือถ้า skill เราไม่ได้เก่งมากแต่แค่เราขอให้แบบ
AI มันจับได้ว่าสิ่งนี้คืออะไร
สื่อ สื่อได้ว่ามันคืออะไรอ่ะมันก็คือจะแบบได้เลย
ไม่แล้วเดี๋ยวคอยดูนะครับไม่ได้เขาจะแบบเขาเรียกมี result ออกมาให้หลายแบบด้วยนะสมมติเราวาดเนี่ยเขาจะมีให้เลือกเลยทำมา
อ่า
อ่า
สัก5แบบให้ดูว่าอยากได้แบบไหน
อ่า
generate มาให้
คือต่อไปแล้วคือพี่เตไม่ต้องบินไปต่างประเทศละ
ใช่ก็บอกแล้วไม่ต้องไป
เออไม่ต้องไปละไม่ต้องไปเที่ยว
ถ่ายตามผนังห้องน้ำอ่ะ
ซาฟารีไม่ต้องไป
อ่า
ซาฟารีเวิลด์ก็พอ
อ่า
เออไม่ต้องเข้าป่าอะไรละ
อ่า
แอป
ถ่ายที่ชั้น30ตึกแกรมมี่อะครับแล้วเดี๋ยววาดงูวาดเงี้ยวอะไรเข้าไปเดี๋ยวก็
รู้สึกไงบ้างเรามาเป็นหนึ่งในครอบครัวซัมซุง
ครับก็เขาเรียกว่าดีใจและภูมิใจมาตลอดนะเพราะว่าซัมซุงก็ผมว่าเป็นแบบหนึ่งในแบรนด์ที่มีเขาเรียกว่าแบบเป็นผู้นำทางด้านนวัตกรรมนะครับอย่างเรื่อง
อ่า
อืม
AI เนี่ยเขาก็เป็นนำหน้าคนอื่นมาก้าวหนึ่งเสมอนะครับ
ใช่ก็ครั้งนี้ก็มี feature ใหม่ๆมาแนะนำทั้งแบบของพี่ชมเองด้วยที่แบบแนะนำตัวนู่นนี่นั่น
ใช่แล้วแบบ เราก็เรียกเป็นฟีเจอร์ที่มันใช้งานจริงได้ในชีวิตประจำวันนะครับอย่างของฟังก์ชันของแม่ชมนะครับแบบเป็นอะไรแบบอะไร
อืม ครับ คิดคำพูดให้
ที่มันแบบเราสามารถจะแบบเขาเรียกเราจะเขียนอีเมลอย่างเงี้ยบางทีอ่ะคนเราแบบบางทีไม่รู้ภาษาทางการเราพูดจบเดี๋ยวเขาเรียบเรียงกันเลยว่าอยากได้ภาษาแบบเป็น
อ่า
เหมาะกับ
ภาษาลงโซเชียลหรือภาษาแบบทางการอะไร
ฉันมาก
ใช่อย่างนิวเงี้ยเขาจะแบบพูด
ทำไมอ่ะ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ
ภาษา
เราใช้มากี่ปีแล้วคะทั้งคู่เราอยู่กับซัมซุงมานานแค่ไหนแล้ว
แค่นั้นแหละ ฮะ
พูดให้เขาฟังสิ
โอ้จริง
เราขายหน่อยหน่อยพี่เตพี่เตเออ
อยู่
อยู่แบบ
แต่ S7 อ่ะ
โอ้
เพราะว่าพี่โชว์ก็อยู่มาตั้งแต่กล้อง ถ่ายกล้องดิจิตอลโชว์
ผมอยู่ใช่แต่ก่อนจะมีกล้องคือ
S7
Samsung NV นะครับถ่ายเป็นแบบ
อ่า
อันนี้
20
เป็นเม็ดเรียงกันแล้วผม
เท่าไหร่
21 22 23 24
ใช้ตั้งแต่ D900 เป็นเม็ดเรียงกันไปหาได้ฮะ Samsung NV 24 HD ลองไปหาดูได้เป็น
แต่จะ 9 ปี
อ่า
เม็ดเรียงกันแล้วเป็นรูดขึ้นรูดลงเลยผมใช้
อ่า
อยู่มาจริงปีหน้าต่อแน่นอนอ่ะโชว์อีกรอบนึงค่ะ
อยู่
อ่า
อ่ะมาถึงเรื่องเรา
อ่า
ติดลิฟต์ยังไง
นะครับ
คือช่วงนี้ไม่ค่อย
ติดลิฟต์ไม่ไหว
อ่า
<laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยอยู่เมืองไทย
ไม่เขาถามเรื่องติดลิฟต์ก่อน
อ่ะเจ็ดอะไรนะ
ติดลิฟต์
เดี๋ยว
ติดลิฟต์
เล่าอะไรนะ
ติดลิฟต์ยังไง2 วันก็เตละลายกัน
อะไรนะ
คือเรา ไปทานข้าวกันที่ร้านร้านหนึ่งครับแต่ว่าลิฟต์ที่นั่นน่ะคือมันจะเป็นแบบเหมือนแบบเป็นลิฟต์เก่าลิฟต์
อ่า
อ่า
ค่อนข้างเก่าเลยแล้วก็ทีนี้เหมือนเราเข้าไปในลิฟต์อ่ะ
อ่า
บรรยากาศลิฟต์ก่อนเก่าและแคบ
เก่าและแคบคือเป็นลิฟต์โบราณ ตีจาก สายตาดูแล้วประมาณแบบน่าจะแบบประมาณ30 ปี up
อ่า
อ่า
แต่ว่ามีการ maintenance อย่างดี
อ่า
แต่ว่ามันเก่าไง
ใช่
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงทำไมอยู่ดีมัน
แล้วความรู้
ก็ด้วยความที่ลิฟต์มันเขาเรียกว่ารอนานมากทางพี่กาด
ไม่ขยับ
ใช่
เขาก็บอก
เธอฉันไม่เห็นภาพทำท่าดูด้วย
เข้ามา
อ่า
ให้แบบให้หมดเลยอะไรเงี้ยพอเข้า
อ่า
อ่า
แล้วมึงที่ขยับก่อนเพราะให้หมดค่ะให้หมดค่ะ
มาปุ๊บเนี่ยตำแหน่งการยืนนะครับเป็นนิวยืนตรงนี้นะครับ
นิว
อ่า
เตยืนอย่างนี้
ยืนนี่เต้ยืนนี่
อ่า
มีอีกสองคนยืนอีกสองคนยืนก็คือยืนแบบแทบจะขยับไม่ได้
อ่าอ่า
มันคือแบบเนี้ยก็คือเต็มลิฟต์แล้วคือลิฟต์ใหญ่เท่าโต๊ะนี้เลย
ยืนอย่างเงี้ย
อ่า
ลิฟต์ใหญ่เท่าโต๊ะนี้เลยช่วยแพนมาดูโต๊ะหน่อยโต๊ะใหญ่แค่ไหน
แล้วยังไง
คือจริงประมาณนี้จริง
เดี๋ยวให้โดน ถ่าย
ประมาณนี้จริง
โต๊ะใหญ่เท่านี้จริงๆ
แต่
อ่าอ่า
อธิบายที่4คนทำอะไรกันอยู่ในลิฟต์
6 คน
6 คน
หกคนหกคนอยู่ใน
หกคนเลยเหรอ
6
นั้น
หกคนยืนอย่างนี้
คน ยืนนี้อ่ะโทษนะครับ
อ่า
เอาง่ายคือถ้าจะโพสท่า
มายืน มายืนด้วยกันหน่อยจะได้รู้
อ่าหกคนแล้วยังไง
เอาคนอะไรยังไงต่อ
หกคนแล้วไง
ฮะ
แต่ละคนทำยังไงบ้าง
ต่อ
6คืน6คนแล้วพอตอนลงมาลิฟต์มันก็จะเริ่มแบบโยโย่ครับ
อ่า
กระตุกนิดนึง
คือลิฟต์เขางานเยอะแล้วเขา
ไม่นิดนึง เคยเล่นโยโย่ไหมตอนเด็กๆอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
นี่มันเกิดภาษาอะไรว่ามัน
ฮะ
ไม่ดีแล้วด้วยนะตอนนั้นใจไม่ดีแล้วหรือว่าได้สนุก
ไม่ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเอ้ยปกติเราก็เจอโยโย่อย่างนี้มาบ่อยแบบ
อ่า
เอฟเฟกต์โยโย่อย่างนี้มาบ่อยแต่ว่าไม่
เราเริ่มใจเสียตอนมันมีเสียงตึ้งอะที่มันแบบ
มันตึ้งตึ้งแล้วลิฟต์มันไม่เปิด
อ่า
ไม่เปิด
แล้วทีเนี้ยตอนนั้นก็ยังไม่รู้สึกอะไรครับจนแบบการ์ดเขาก็กด SOS ไปกดมันก็จะมีเสียงตื้อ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 อะไรเงี้ย
รอติดต่อกับทางแบบ
อ่าอ่า
ซึ่ง
FBI ให้เขามาช่วยเราอะไรเงี้ยไม่ทางอะไรก็แล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่
ใช้เวลานานไหมกว่าจะมีคนมาช่วย
อะไรครับนะ
ไม่มีใครม
อยู่ในนั้นนานไหม
อยู่ได้
า
อ่ะ
นานไหม
ก็นานนะ
ไม่
เออ
ก็คือแบบคือตอนแรกกดไอ SOS ไปใช่ไหมก็ไม่มีใครตอบแล้วก็ตะโกนเรียกก็ไม่มีใครตอบเคาะลิฟต์แล้วอะไรก็ไม่มีใครสนใจอะไรเลยครับ
อ่า แล้วยังไง
แล้วตอนนั้นคิดยังไงตอนนั้นแต่ละคนคิดยังไงว่าออกไปไม่ได้อ่ะ
ไม่อยู่นานแค่ไหนอยู่ในนั้นอ่ะ
ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมมาหยิบมือถือขึ้นมาแล้วผมรู้สึกว่าเราต้องแบบส่งอะไรต่อให้คนรุ่นหลัง
ภาพสุดท้ายภาพสุดท้าย
ใช่
นึกถึงวิลเลียมขึ้นมาเลยภาพสุดท้าย
ผมหยิบโทรศัพท์ซัมซุงขึ้นมาเพื่อที่จะแบบเป็นตัวสื่อต่อไปเลยว่าเราจะส่งอะไรต่อให้ลูกคนรุ่นหลัง
อ่ะจริงๆตอนนั้น
แต่วินาทีนั้นเนี่ยผมจะคิดว่าเฮ้ยดาราเดลี่จะลงข่าวเราว่าอะไรวะ
อ่า <laughs> ก็แล้วคือดาราเดลี่ด้วย
สิ้นชื่อนักแสดง
อ่า
อะไรอย่างงี้เรา
เอาไปสิเอาไปสิพาดหัว
เอาไหน พาดหัวพาดหัวสิ
เพราะเตบอกเตคิดว่าพาดหัวมันต้องมีประมาณไหน
สิ้นชื่อเลยเหรอ
แต่ผมว่ามันต้องขึ้นต้นเขาสิ้นชื่ออะ
อ่าก็ชื่อ
ว่ามันชื่ออะไรเดี๋ยวว่าแบบ
แฟนคลับตายเลยเหรอแฟนคลับเนาะ
โอ้ช็อก
ปิด
เอาแฟนคลับ
แฟนคลับช็อก
หรือไม่ก็ปิด
ช็อก
เออ
ตำนาน
เอาปิดตำนาน
เบลูก้า ปิดตำนานโพก้า
ไม่ตำนานคู่จิ้นเหรอ
สาววายใจหายอย่างนี้เหรอ
เรือ
สิ้นแล้วโพก้าอะไรอย่างเงี้ยว่าไป
แต่มันจะมีช็อตหนึ่งที่นิวใช้พละกำลังสุดท้าย
เรือ
คือผมอ่ะผมพออยู่ในนั้นผมรู้สึกว่ามันแบบรู้สึกว่าอากาศมันน่าจะน้อยมากแล้วแล้วรู้สึกเลยว่าเราอาจจะแบบเป็นเรื่องซีเรียสแล้วจริง
เออ เราเราเรามีอาการ
อย่าบอก นะ
panic ไหม
คือตอนแรกที่เขาถ่ายคลิปอะตอนยังไม่ได้ซีเรียสมากตอนที่เขาถ่ายคลิปอะเขายังมีอารมณ์เล่นได้
เออ
ๆแต่
อยู่แบบ
อ่า
พอถ่ายสักพักหนึ่งมันรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันเริ่มนาน
อันนี้ไม่ใช่เล่นๆละ
นานแล้ว
แล้วแล้วมันเริ่มไม่ใช่เล่นแล้วก็เลยปิดเครื่องแล้วผมพูดว่าเออไม่สนุกแล้วว่ะแล้วก็
เออ
อ่า panic เลยตอนนั้น
เก็บ
panic มาเลยไหม
ไอคนนี้จะ panic กว่าคือหน้า
ผมไม่ได้ผมยืนเฉยๆ
ผม นี่ผมชวนอะไรคุยนะมันก็
ใช้พลังงานให้น้อยลง
ใช่ผมจะคิดว่าเราต้องรอดคนสุดท้ายเราต้องกินเนื้อคนอื่นเพื่อคือเรา
ใช่คือ
หรือว่ามันคิดพาดหัวอยู่
ต้องรอด
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เตตะวันเลือกกินเนื้อเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อนอ่า
ดำประทังชีวิตอยู่ต่อในลิฟต์อะไรเงี้ย
แล้วสรุปแล้วมันออกมายังไงมันเปิดยังไง
เออหลุดออกมาได้ยังไง
สุดท้ายแล้วผมก็พยายามจะแง้มเปิดออกมาแต่ว่าการ์ดเขาจะบอกว่าไม่ให้เปิดว่ามัน
ไม่ให้เปิด
คือจริงๆมันเป็นกฎของเขาแหละหมายถึงว่าถ้าเกิดเปิดมาลิฟต์มันอาจจะตกลงมาอีกแล้วอาจจะอันตราย
อ่า
มันอาจจะตัวขาดได้ใช่
กับนี้ได้
แต่เรากลัวว่าเปิดแล้วเราต้องจ่ายค่าลิฟต์เพิ่มใช่ไหม
จริงเหรอ
ไม่ซึ่งเขามีกล้องวงจรปิดแล้วกล้องวงจรปิดนั้นเห็นหน้าพวกเราทุกคนด้วยนะ
อ่า
เดชะบุญกล้องวงจรปิดมีแต่ว่าใช้ถ่าน AA 2ก้อน
อ่า
คิดว่าไงกล้องวงจรปิดใช้ถ่าน AA 2ก้อน
ใช่
แล้วพอหลังจากนั้นไม่มีความกลัวที่แคบกันไหมอ่ะเพราะว่า
หลังจากนั้นผมกลัวเลยผมไปเข้าลิฟท์ที่ลอนดอนอ่ะคนจะเข้ามาผมแบบอย่าเอาแบบเหมือน
อ่า
อันนี้ไม่ได้ขิงนะว่าไปลอนดอนต่อ
เอาจริง
อ่า
เล่าให้ฟังเฉยๆโอเค
อ๋อเล่าให้ฟังเฉยๆหมายถึงว่า
แต่ใช้เวลานานไหมจะมีคุณมาช่วยออกมาได้
ก็แหกออกมานิว
ใช้เวลาในการสัมภาษณ์ต่ออีกนานไหมใช่ไหม
ไม่ช้า
ตอนเราอยู่นานแค่ไหน
จนอยู่ในลิฟต์ป่ะเออนานแค่ไหน
ไม่มีครับสุดท้ายก็เลยใช้มือดันก็คือกาดว่า
เปิดเดินออกมา
no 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 ผมไม่สนใจแล้วคือ
เออ
no ตอนนั้นคือแบบ
ไม่ตอนแรกสนใจก่อนตอนแรกไม่ตอนแรกนิวแหกแล้วพอการไม่ใช่
เออเขาหมุนเวลาแล้ว
พอการบอก no อ่ะนิวก็ครั้งแรกฟังก่อน
ตอนแรกก็คือแบบเออมันอันตราย
อ่า
อันตรายจริงก็ไม่ทำแต่สุดแล้ว
จริงแหละ ก็ยืนต่ออีกประมาณ5 นาทีรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้แล้ว
ถ้ากูไม่เปิดอ่ะกูตายแล้ว
ใช่
ยอมเปิดออกไปแล้วตัวขาดยังจะดีซะกว่าอย่างเงี้ย
อ่ะ
นิวก็เลยแหกแล้วก็รอดออกมาได้
แสดงว่าสุดท้ายเราต้องเข้าลิฟต์คนละตัวเพราะว่าจะได้เหลือหนึ่งคนเพื่อให้โพก้าอยู่ต่อไป
ต่อจากนี้เหรอ
ไม่
นี่ทาง
แต่ก่อนที่จะลงอ่ะผมบอกทุกคนแล้วให้ทุกคนเดินลงกันไหมมันแค่6ชั้นเองแบบลิฟต์มันเก่าแล้วผมไม่อยากขึ้นแล้วเพราะว่าตอนขึ้นมามันก็แบบรู้สึกไม่ดีกับลิฟต์ตัวนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ว่า อ่า อ่าอยู่แล้วเออ อ่ะโอเคเขาบอกหมดเวลาแล้วโอเคค่ะ
ฮะ ไม่เอาไม่ไปไม่ไปอยู่ต่อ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 
ไม่เอาอยู่ต่ออยู่ต่ออายุกันมาอ่า
แป๊บนึงมันก็ดึกแล้วพี่อยากกลับบ้าน เดี๋ยวไม่เดี๋ยวติดอีก
ฮะ
เออ
เออเดี๋ยวรีบติดอีก
ลิฟต์ที่นี่เหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวเอาตรงนี้แหละ
เออ
อ่ะฝากครอบครัวซัมซุงสุดท้ายอ่ะ
ครับผมก็ใครจะขึ้นลิฟต์นะครับให้ดูดีๆว่า
ไม่ใช่
ซัมซุง
ซัมซุง
ก็ฝากด้วยนะครับ Samsung Galaxy Z Flip 6 แล้วก็
คุณ ตอบคุณต้องยอมเดินตะวัน
Z Fold 6 นะครับผมเพิ่งเปิดตัววันนี้เลย
C46 ครับ
แล้วก็มาพร้อมกับเขาเรียกว่า
ฟีเจอร์ใหม่ๆ
แล้วยังมีเขาเรียกว่า Galaxy Ring มาด้วย
อ๋อน่าได้มาก
เป็นแหวนที่เขาแบบวัดสุขภาพนะครับ แล้วก็มี Galaxy Watch ตัวใหม่ด้วย
นี่
โอ้
อันนี้เป็น Watch ตัวใหม่ที่แบบเขาเรียกว่าหน้าจอทนทานกว่าเดิมนะครับเป็น
ย การ Galaxy Watch
ใช่ครับ
Aerospace Grade ไทเทแบบวัสดุดีมาก
อืม
นะครับฝากทุกคนด้วยก็สำหรับเขาเรียกว่าใครที่อยากอัปเกรดมือถือใหม่ ซึ่งมือถือตัวนี้
ใครที่เล็งๆอยู่
ใช่ ก็มีความฉลาดล้ำขึ้นมาอีกหลายขั้นเลย เอาเรียกว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นมาก อย่างเช่นแบบฟังก์ชันของพวกเราที่แบบSketch
ครับ
to Image นะครับ ก็สามารถวาดรูปอะไรแล้วก็
อืม
generate ออกมาเป็นภาพงานศิลปะได้เลย
ใครถ้าเกิดใครยังไม่มั่นใจยังไงก็แบบเอา
ไปลองเล่นก่อน
มาลองเล่นดูได้ครับผมที่งาน
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวครับ
ถ่ายรูปกับการต้องสองคน
ซับหน้านิดซับหน้านิดนึง
อ่ะ ไป
หมดเวลาแล้ว
ถ่ายรูปก่อนนี่ไปทับหน้าก่อนไปทับหน้าก่อนเดี๋ยวแม่เดี๋ยวพ่อมึงด่า
ไอ้ติดดินนี่ติดที่ไหนอ่ะ
ลอนดอน
ติดเสร็จแล้วก็ไปลอนดอนต่อ
ติดที่ไหนนะ
สิ้นชื่อกลางกรุงหอยทากอีกแล้ว
อ่า
สรุปคนที่แช่ไทยภูวินเพราะว่าทิ้งให้กลับคนเดียว
อ่า
ใช่แล้วผมคิดในใจว่าแบบภูวินมันไม่เอะใจหน่อยเหรอว่าทำไมแบบพี่ๆไม่ออกมาสักทีอ่ะแบบเขาลงมาก่อนไง
เออ ไม่คิดมาช่วยใช่ไหม
เออไม่คิดเลย อันนี้เอาอ่อนปะเนี่ยเพราะว่ามันมีซับหน้าอยู่
เขา เขายังไลฟ์อยู่
ตอนนี้ภูวินยิ้มแล้วภู
โอ๊ย
เดว
วินมีความสุขแล้ว
เออหล่อแล้วเออ
ฝั่งนี้ก่อนพี่เต้ฝั่งนี้ก่อน
อ่ะพี่เต้เดี๋ยว
photo หน่อย
เออเร็วเร็วอ่ะพี่เต้พี่เต้พี่เต้อ่ะพี่เต้พี่เต้พี่เต้อ่ะ
กล้องนี้กล้องนี้เฮ้ยมองกล้อง
อ่ะ อ่ะต้อง
เออ มองกล้องเดียวกันค่ะ
อ่า
แป๊บนึงไม่ได้เปิดมาใครโทรเข้ามาได้อ่ะ
โอ๊ยเอาลง
เอาลุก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 โอเค
โอเคหนึ่งสองสาม
โอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามพี่ก่อนพี่ลูกโอเคโอเคได้ค่ะ
เออกล้องพี่ก่อน เดี๋ยวพี่ก่อนลูก
อ่ะ
มันจะได้เสร็จ
โอ้ยช่วย เอาเลยครับ
ด้วย ขอบคุณครับ หลอกเกินไปอ่ะ
เออหล่อมาก
มันอายุเท่าไหร่กันเนี่ย
เต้นนิวเต้นนิวอ่ะ
หมุนไปฝั่งนู้นค่ะ หมุนไปค่ะ
พี่นิวขยับเข้ามาหน่อยลูก
มันอายุเท่าไหร่กันเนี่ย
ไม่รู้เรา
เอาโทรศัพท์ลงหน่อยค่ะลูก เออ นั่นมันมีความสุขแหละ
โอ้ยพี่เต โอเค พี่เต เขารีบแล้วตีเลย
มาแล้วเหรอ พี่แจ็คจะไปหาพี่แจ็คอะ